แก่นธรรม ธรรมบรรยายโดยท่านอาจารย์ทรงกลดมั่นสิงห์ เสียงอ่านและดนตรีบรรเลงโดยณัฏฐ์สุชญา ภาตุบุตร 41 สติคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แสดงธรรมกลุ่ม Natural Mind เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2559 ท่านทรงกลด ธรรมะจากพระอาจารย์ชาสุภัทโท มีลูกศิษย์ของหลวงพ่อรูปหนึ่ง มีนิสัยชอบอ่านแต่หนังสือธรรมะ ไม่ค่อยใส่ใจการปฏิบัติ หลวงพ่อชารู้จึงกล่าวให้สติว่า อ่านหนังสือธรรมะมันก็เพลิดเพลินดีอยู่หรอก แต่มันเหมือนกับการนับเงินของคนอื่น ไม่ใช่ของเรา ที่วัดหนองป่าพง เน้นเรื่องปฏิบัติ ไม่เน้นเรื่องการอ่านหรือปริยัติ หนังสือธรรมที่ผมเขียน ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติก็ไม่มีค่าอะไรเลย ในกลุ่มนี้ก็มีค่าสำหรับบางท่านอยู่เหมือนกัน แต่เท่าที่สังเกตดู นอกกลุ่มที่ได้หนังสือไปดูจะเอาจริงเอาจังกันมาก เห็นประโยชน์ของหนังสือ เนื่องจากไปแก้ไขการภาวนาที่ติดขัดของเขาได้ แต่ก็ไม่ได้หมายให้พวกเราต้องเคร่งครัดเอาเป็นเอาตายกับการปฏิบัติ วันหนึ่งวันหนึ่ง ขอให้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์สัก 2-3 อารมณ์ก็พอแล้ว หายใจเข้าออกให้มีสติรู้เท่าทันลมหายใจบ้าง ยืนเดินนั่งนอน กิน พูดดื่มและคิด ให้มีสติ คือความรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับอาการดังกล่าวบ้าง ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสติมันก็จะโตของมันเอง ให้เลิกละความคิดหาเหตุหาผล ผู้รู้ผู้ไม่รู้อะไรทั้งปวงเสีย ถ้าทำอย่างนี้ได้ วันหนึ่งผู้รู้จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นเอง และอย่าใจร้อนในการปฏิบัติ ค่อยๆทำไป ให้พยายามทำต่อเนื่อง เพิ่มสติในแต่ละวันไปเรื่อยๆ พอจิตเราฝึกให้คุ้นกับสติได้ มันจะทำของมันเอง อย่างที่หลวงปู่เทศสอนนั่นแหละ อย่าเพิ่งไปดูอะไร ค้นคว้าอะไร ไล่เรียงปฏิจจสมุปบาทเลย หาจิตหาใจตนเองให้เจอก่อนเถิด เรื่องอื่นจะตามมาเอง ถ้ายังหาจิตหาใจตนเองไม่เจอ ไม่มีวันจะเข้าใจขันธ์ห้า เข้าใจปฏิจจสมุปบาท แต่ถ้าเจริญสติพบจิตพบธรรมวันใดในวงเล็บโสดาปัตติผล ที่เหลือมันก็จะไหลลื่นมาเองโดยไม่ต้องกำหนดอะไรมาก สติอย่างเดียวนี่แหละที่จะทำให้รู้แจ้งใจรู้แจ้งโลก สติที่หมายถึงความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่แหละคือทางสายกลางคือมรรคคือผล วันนี้มีพี่คนหนึ่งไปโพสต์คำถามเกี่ยวกับอริยสัจโยงกับจิตส่งนอก ผมเข้าไปตอบในไลน์ส่วนตัว ซึ่งคำถามพอจะดูออกว่ายังอยู่ในขั้นคิดอนุมานอยู่ จิตส่งนอกคือสมุทัย นี่คือคำสอนของหลวงปู่ดูล หมายถึงเมื่อมีอะไรมากระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เกิดอารมณ์อะไรขึ้นมา แทนที่จะปล่อยให้ดับไป ก็ส่งจิตไปฉวยคว้ามาปรุงแต่งต่อ นี่คือความหมายของจิตส่งนอก แต่ถ้าปล่อยให้ดับไปตามธรรมดาของมัน จิตก็ไม่ส่งนอก จริงๆความคิดปรุงแต่งนี่แหละคือจิตส่งนอก และตัวที่จะหยุดความคิดปรุงแต่งได้ก็คือสติ ตอนแรกก็ไม่เชื่อหลวงปู่ชาที่สอนว่า ถ้ามีสติความคิดหรือจิตจะหยุดปรุงแต่ง พอเราเจริญสติมาได้ถึงขั้นนั้น โห มันทำได้จริงๆ เราสามารถหยุดความคิดได้ มันจะเหลือเพียงเห็นก็สักแต่ว่าเห็น จะคิดก็ได้ จะหยุดก็ได้ อัศจรรย์มากนะ ธรรมของพระพุทธเจ้านี้ พอหยุดคิด หยุดปรุงแต่ง มันก็นิโรธสิ นิโรธแปลว่าการดับทุกข์ มันทะลุคำสอนหลวงปู่ดูลขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยว่า คนเราทุกวันนี้เป็นทุกข์เพราะความคิด ทะลุคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า เตสังวูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับเสียได้ซึ่งสังขาร ในวงเล็บความคิดปรุงแต่ง เป็นสุขอย่างยิ่ง คนเราเป็นทุกข์เพราะความคิดจริงๆ คิดมากทุกข์มาก คิดน้อย ทุกข์น้อย ไม่คิด ไม่ทุกข์ ผลแห่งการปฏิบัติทั้งหลายดังกล่าวสืบเนื่องมาจากคำคำเดียว ที่พระพุทธเจ้าค้นพบและนำมาสอนนั่นคือคำว่าสติ สติทำให้เห็นทุกข์ สติทำให้เห็นเหตุแห่งทุกข์ ในวงเล็บสมุทัย สติทำให้ดับทุกข์ ในวงเล็บนิโรธ และสตินี่แหละคือมรรค ทำไมจึงกล่าวเช่นนั้น ท่านอาจจะไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน เมื่อมีสติหมายความว่า จิตกับสติรวมกันเป็นหนึ่ง ขณะนั้นทุกข์ทั้งปวงก็ล่าถอยไปอยู่อีกฟากหนึ่งให้เห็น ท่านจะเห็นทุกข์แยกออกไปจากจิต แต่เมื่อใดท่านขาดสติ ส่งจิตสายแสเข้าไปหาทุกข์ เข้าไปยึดทุกข์ ในวงเล็บที่หลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตส่งนอก เมื่อนั้นท่านจะรู้สึกทุกข์ทันที ท่านก็จะร้องว่า อ้อ ที่แท้จิตจริงๆไม่ทุกข์ แต่เพราะขาดสติ จิตไม่อยู่กับสติ จิตจึงแส่เข้าไปหมายมั่นในทุกข์ ในวงเล็บขันธ์ พอจิตเข้าไปหมายมั่นในทุกข์ จิตก็อยากสุข ตรงอยากสุขนี่แหละ เรียกว่าจิตดำริ จิตปรุงแต่ง จิตคิด ก่อความอยากขึ้นมาเรียกว่าตัณหา นี่แหละคือเหตุแห่งทุกข์ แต่พอดึงจิตกลับมาอยู่กับสติ จิตไม่เข้าไปหมายมั่นในทุกข์ จิตก็ไม่ทุกข์ ในวงเล็บ เพราะธรรมชาติแท้เดิมของมันไม่ทุกข์ ไม่สุข มีสภาวะกลางๆ และว่างเปล่าบริสุทธิ์ ตรงจิตไม่ทุกข์นี่แหละเรียกว่านิโรธ คือการดับทุกข์ อันเป็นการดับที่ใจ ไม่ได้ไปดับที่ตัวทุกข์ ตัวทุกข์ในวงเล็บขันธ์ก็ยังมีอยู่ ยังไม่ดับ จะดับต่อเมื่อดับขันธ์ในวงเล็บนิพพาน บางท่านก็สอนว่าขันธ์ห้าจะแตกดับเมื่อตาย อันนี้ไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะตราบใดที่อวิชชายังไม่ดับ ขันธ์ห้าก็ไม่มีวันดับ เพราะจิตในวงเล็บจิตเดิม ยังมีอวิชชาอยู่ จิตนี้ก็จะปรุงแต่งขันธ์ห้าขึ้นมาใหม่ เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบ ต่อเมื่อละอวิชชาได้ ก็เหมือนเชื้อพาเกิดพาตาย นั่นแหละขันธ์ห้าจึงจะดับสนิท จึงเรียกว่า ดับขันธ์ปรินิพพาน คงเหลือแต่จิตบริสุทธิ์ คือนิพพานธาตุ เรียกว่าดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงไม่เหลือเศษ การดับทุกข์ดังที่กล่าวมาข้างต้น เพราะเราเจริญสติตัวเดียว การเจริญสตินี่แหละเรียกว่ามรรค มรรคแปลว่าทางเดิน เมื่อเรามีสติ หมายความว่าจิตจะสวนกระแสกลับมาตั้งที่สติ เพราะปกติเราจะปล่อยให้จิตไหลตามอารมณ์ไปอย่างที่ปุถุชนทั้งหลายเป็น การเจริญสติจึงเป็นการสวนกระแสโลก กระแสอารมณ์ ต้องทวนกระแสโลกจึงจะพบกระแสธรรม สติจึงเป็นมรรค เป็นทางเดินของจิตที่สวนกระแส ดึงจิตกลับมาอยู่กับสติ ไม่ไหลตามอารมณ์รัก โลภ โกรธ หลง ไปอย่างคนโลกโลก ซึ่งผมแสดงเสมอว่า เวลามีคนชม เราก็ลอย เคลิ้ม นั่นเรียกว่าเราไหลตามกระแสโลกไปแล้ว ทำนองเดียวกัน พอมีคนด่า เราก็หงุดหงิด ฉุนเฉียว นั่นเรากำลังไหลตามกระแสโลกไปแล้วเช่นกัน พระพุทธเจ้าจึงให้หยุดจิตหยุดใจด้วยสติ คือความรู้สึกตัว ที่ผมมักจะบอกพวกเราเสมอว่า อยู่กับอารมณ์ให้น้อย อยู่กับสติให้มาก ถ้าท่านอยู่กับอารมณ์มากเท่าใด ใจท่านก็ร้อนวุ่นมากเท่านั้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าท่านอยู่กับสติมากเท่าใด ใจท่านก็จะเย็นสงบมากเท่านั้น มันจะเย็นสงบขึ้นเรื่อยๆ เป็นการเยือกเย็นสงบด้วยปัญญา ผมขอรับรองว่า หากท่านเจริญสติถึงระดับหนึ่ง ท่านจะไม่เป็นโรคประสาท โรคนอนไม่หลับเลย อย่างผมนี้แต่ก่อนกว่าจะหลับได้ โอ้ มันคิดโน่นคิดนี่อยู่ทั้งคืน ไม่ได้หยุดเลย ทุกวันนี้หลับสบายกว่าเมื่อก่อนมากมาย ความคิดจรมาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไป เราไม่ไปบ้าตามมัน จริงๆความคิดจรนี่ ถ้าจะเรียกให้ถูกก็เรียกว่าสัญญาขันธ์ คือความจำ จำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ตกกลางคืนมันก็โผล่มาให้เห็น ถ้าไม่รู้เท่าทันมันว่า มันก็มาของมันอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ไป ไม่มีอะไรเลย ไม่มีจริงๆ ถ้าไม่รู้เท่าทันนะ จิตเราจะวิ่งตามมันไปทุกเรื่อง คำว่าวิ่งตามหมายถึงคิดปรุงแต่งนั่นแหละ จริงๆความคิดปรุงแต่งในวงเล็บสังขาร กับความจำหรือความนึก นี่มันคนละเรื่องกันเลย ความนึก นึกนั่นนึกนี่ขึ้นมา เรียกว่าสัญญาขันธ์มันทำงานของมัน ไม่มีอะไรหรอก เหมือนฟ้าแลบแลบหนึ่ง แล้วหายไป แต่เพราะไม่รู้เท่าทันว่ามันไม่เที่ยง มาแล้วไป ใจเราก็วิ่งเข้าไปฉวยคว้ามาปรุงแต่ง ตรงปรุงแต่งโน่นนี่นั่น เรียกว่าสังขาร ในวงเล็บคิดปรุงแต่ง แต่ถ้ามีสติจริง จิตหรือใจมันก็จะหยุด หยุดอยู่กับสติ อยู่กับรู้ ความนึก ในวงเล็บสัญญา ที่โผล่มา มันก็ดับไปเหมือนฟ้าแลบ แบบเดียวกันเลย เราก็มีปัญญารู้เท่าทันขึ้นมาว่า อ้อ ที่แท้มันไม่มีอะไร ไม่มีแก่นสาร สาระอะไร ในวงเล็บ อนัตตา ไม่มีความสำคัญอะไรที่เราจะเข้าไป ยึดมั่น หมายมั่นว่านั่นเป็นเรา ของเรา ต่อไปความจำอะไรอะไร ไม่ว่าเก่าหรือใหม่ โผล่ขึ้นมาในหัว มันก็รู้เท่าทันไปเอง รู้เท่าทันไปหมด มันก็จะเหลือเพียง เห็น สักแต่ว่าเห็น เท่านั้นเอง จิตนี้ก็ตั้งมั่นอยู่กับสติ อยู่กับรู้ ไม่ส่งนอก ทุกข์ก็ทำอะไรจิตไม่ได้ มันก็ดับทุกข์ ดับที่จิต ดับที่ใจ อยู่ตรงนั้นแหละ มีเพื่อนสมาชิกถามว่า ฟังธรรมแล้วเหมือนจำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่รู้ ผมอ่านคำถาม จิตขณะนั้นสงบ ก็เกิดความรู้โพล่งขึ้นมา ในวงเล็บ ไม่ใช่คิด ว่า ธรรมทั้งปวง รวมลงที่ตรงรู้ หลวงปู่ดูลจึงบอกว่า เราอยู่กับรู้ ใจที่อยู่กับรู้ ผมขอบอกเลยว่า เป็นใจที่สงบและสุขกว่าสุขใดๆ เมื่ออยู่กับรู้มากเข้ามากเข้า มรรคก็กล้าเข้ากล้าเข้า ราคะก็จืดจางลงไป โทสะก็จืดจางลงไปโดยอัตโนมัติ จนถึงรอบเต็มรอบของมันวันใด มันก็จบวันนั้นแหละ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า พระอรหันต์เป็นผู้มีสติบริบูรณ์ คือมีสติเต็มรอบเป็นอัตโนมัติ เรื่องอย่างนี้มันเป็นปัจจัตตัง ถ้าไม่ปฏิบัติไปไม่ถึงก็ไม่รู้ พูดก็พูดไม่ได้ หรือพูดได้ก็ไม่เหมือน ไม่ถูก เมื่อถึงจุดหนึ่งจะเข้าใจคำว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของพูดได้ไม่จริง ปุถุชนทั่วไปพอได้ยินคำนี้จะเข้าใจว่าหมายถึง ใครที่บรรลุธรรมจะต้องเงียบๆ ไม่พูดมาก สำรวม เรียบร้อย ไม่มีกิริยาอาการโผงผาง เอะอะโวยวาย ถ้าเงียบเป็นใบ้นั่นแหละของจริงละ แต่ถ้าพูดมากๆ อันนี้ไม่จริง ซึ่งตนเองก็เข้าใจผิดมาตลอด ขอให้ดูพระพุทธเจ้า ท่านของจริงหรือเปล่าล่ะ ทำไมท่านพูดอยู่ตั้ง 45 พรรษา คิดเป็นถ้อยวลีได้ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ พระไตรปิฎกคือคำพูดพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยนะ ทำไมท่านพูดมากมายถึงปานนั้น ทั้งๆที่ท่านเป็นของจริง คำที่ว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้นี่ไม่จริง มันเป็นปริศนาธรรม ที่หากใครปฏิบัติไม่ถึง ไม่มีวันเข้าใจเลย เราเองเมื่อมาถึงบางอ้อตรงนี้ โอ้ คำนี้มันลึกซึ้งเกินกว่าที่เคยเข้าใจเสียมากมายจริงๆ คำว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ หมายความว่า เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น หรืออารมณ์ใดๆมากระทบใจ จิตหรือใจที่รู้เท่าทันด้วยสติ ด้วยปัญญา เขาจะนิ่งเงียบ ไม่ตอบโต้ ไม่แสดงกิริยาอาการอะไรเลย ได้แต่รู้ ได้แต่เห็น ในวงเล็บอารมณ์ ก็สักแต่ว่าเห็น จิตที่นิ่งเงียบ ไม่โต้ตอบนี่แหละ คือจิตที่หยุดคิด หยุดปรุงแต่ง หยุดพูด หยุดพาก หลวงปู่ดูลจึงบอกว่า เมื่อถึงตรงนั้นมันจะหยุดพูด หยุดพาก หยุดค้น หยุดคว้า ไม่เอาอะไรสักอย่าง ท่านใช้คำว่า คลองแห่งคำพูดได้ถูกตัดทอนไปแล้ว นี่แหละของจริงนิ่งเป็นใบ้ จิตหยุดพูดหยุดพาก ก็คือจิตที่หยุดคิดหยุดปรุงแต่ง คนเราทุกวันนี้เป็นทุกข์เพราะความคิด เมื่อไม่คิดในวงเล็บ ได้แต่รู้ รู้แล้ววาง มันก็ไม่ทุกข์ มันก็เท่านั้นเอง จิตหยุดคิดมันทำได้จริงๆนะ แต่หยุดนึกในวงเล็บสัญญาขันธ์ทำไม่ได้หรอก จนกว่าจะดับขันธ์ ต้องแยกให้ถูกด้วย ของพูดได้นี่ไม่จริง ก็หมายถึงในทางตรงกันข้ามนั่นแหละ นั่นคือพอมีอะไรมากระทบตา หู จมูก ลิ้น กายใจเข้าหน่อย มันก็บ่นเพ้ออยู่ในใจไปตามกระแสโลก ไอ้นั่นเป็นอย่างนั้น ไอ้นี่เป็นอย่างนี้ ไอ้นี่ทำไมไม่เป็นอย่างนั้น ไอ้นั่นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ ทำไมเขาทำอย่างนี้กับฉัน ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ ทำไมชีวิตฉันจึงโชคร้ายเหลือเกิน โอ้ ฉันได้เลื่อนตำแหน่ง ฉันได้รถใหม่ ดีจังเลย นี่คือจิตกำลังพูด กำลังพาก หรือกำลังปรุงแต่งเรื่องราว เอ ฉันจะดูแลรถใหม่ ตำแหน่งใหม่อย่างไรดีนะ จิตที่พูดที่พากดังกล่าว เป็นการพูดการพากด้วยโมหะ ด้วยความไม่รู้เท่าทัน ถามว่าพระอรหันต์ท่านคิดไหม พระพุทธเจ้าท่านคิดไหม ท่านก็คิด ท่านใช้ความคิดในวงเล็บสังขารขันธ์ให้เป็นประโยชน์ต่อชาวโลก แต่เป็นการคิดที่ปราศจากเถ้าธุลีของกิเลสเจือปน แม้หลวงปู่ดูลสร้างโบสถ์ท่านก็ต้องใช้ความคิดเหมือนกัน แต่ท่านใช้แบบไม่แบกความคิดนั้นไว้แม้แต่นิด เมื่อถึงตรงนั้นเราจะคิดก็ได้ หรือจะหยุดคิดก็ได้ เมื่อเจริญสติจนจิตกับสติรวมเป็นหนึ่งได้อยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ของเราไม่ต้องถึงขนาดพระอรหันต์หรอก แค่เราคิด แล้วไม่แบกความคิดไว้ ก็พอเอาตัวรอดได้แล้ว แบกความคิดว่า ความคิดฉันดีสุด เลิศสุด ประเสริฐสุด ถ้าเป็นอย่างนี้จะทุกข์จนวันตาย ตายแล้วก็ยังทุกข์ ผมยกตัวอย่างเสมอ เปรียบเหมือนคนแบกจอบไปขุดดินปลูกต้นไม้ พอขุดดินเสร็จ เราจะยังแบกจอบไว้อีกเหรอ คนธรรมดาไม่มีใครแบกจอบไว้หรอก เขาก็วางไว้ข้างๆ จะแบกให้หนักทำไม ถ้าวันหนึ่งเจริญสติจนรวมกับจิตได้เป็นหนึ่งวันใด จะเห็นว่าแม้ความคิดก็ไม่ใช่เราหรือของเราเลย เมื่อเห็นความคิดหรือสังขารขันธ์ไม่ใช่เราของเรา ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ ในวงเล็บความรู้สึกสุขทุกข์ สัญญาขันธ์ ในวงเล็บความจำได้หมายรู้ หรือแม้แต่วิญญาณขันธ์ มันก็จะเห็นในคราวเดียวกันว่าไม่ใช่เราของเราเช่นกัน วันที่เห็นเช่นนั้นแหละเรียกว่าเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรม เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งในวงเล็บขันธ์ เกิดเป็นธรรมดาและดับเป็นธรรมดา จะถือหรือหมายมั่นว่าเป็นเราของเราไม่ได้เลย เป็นการเห็นด้วยตาใน เห็นอยู่ในจิตในใจ หรือที่เรียกว่าญาณทัศนะนั่นเอง การแสดงธรรมวันนี้ก็ไม่เตรียมอะไรเหมือนเช่นก่อนๆ ปล่อยให้มันไหลออกมาจากจิตตามธรรมชาติของมัน อาจจะลึกซึ้งอ่านไม่รู้เรื่องก็ค่อยๆอ่านไป เจริญสติไป เป็นประสบการณ์ทางจิตของเราเอง แต่ทุกคนก็ต้องผ่านทางนี้เหมือนกันหมด หากจะไปยังจุดจบแห่งทุกข์ ยิ่งปฏิบัติเข้าไปเข้าไป ก็จะเห็นจริงตามคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ท่านก็ผ่านทางนี้ไปเหมือนกัน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะท้อใจในการแนะนำสอนผู้คน เพราะของอย่างนี้ไม่ใช่ของตามตลาดที่อาจซื้อหรือแย่งยื้อเอาได้ตามใจปอง ต้องใช้ความเพียร อุตสาหะ และศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์อย่างแรงกล้าพอควร เหนืออื่นใดต้องเจริญสติอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีสติมันก็มีสมาธิมีปัญญาตามมาอย่างไม่ต้องสงสัย สมาธิในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการไปนั่งภาวนาหลับตาอะไรหรอกนะ อย่างที่หลวงปู่ชาบอกไม่ผิดเลย ท่านว่าผมนี่สมาธิในวงเล็บแบบหลับตาเข้าฌานน้อยนะ แต่สตินี่มาก สมาธิในวงเล็บสัมมาสมาธิ คือสมาธิที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญา เมื่อมีสติจิตก็จะหยุด จิตก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อจิตตั้งมั่นไม่ไหลไปตามกระแสอารมณ์ ก็จะเห็นอารมณ์ทั้งปวงเกิดดับอยู่อีกฟากหนึ่ง จะถือเป็นเราของเราไม่ได้ ตรงที่เห็นอย่างนี้แหละเรียกว่าปัญญา ถึงได้บอกพวกเราว่า สติเป็นตัวหยุด สมาธิเป็นตัวตั้ง ปัญญาเป็นตัวตัด ตัดหรือละได้มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับกำลังของจิตที่อบรมมานั่นแหละ ตัดหมด ละหมด ก็จบกิจ แต่อย่างเราๆนี่อย่าเพิ่งไปถึงขนาดจบกิจ บรรลุนิพพานอรหันต์อะไรกันเลย เอาแค่เห็นว่าอะไรเป็นอะไรก็พอแล้ว เจริญสติระหว่างวันจนแยกจิตออกจากอารมณ์ เห็นรูปนามขันธ์ห้าอารมณ์ไม่ใช่เรา นี่ก็ถือว่าสำเร็จยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ตรงนั้นแหละท่านจะพบจิตพบใจตนเอง ที่เหลือมันก็เป็นไปเองโดยอัตโนมัติตามครรลองของมันเอง พอแยกจิตออกมาได้ เห็นอารมณ์ทั้งปวงไม่ใช่เราของเราแล้ว จิตมันก็จะค่อยๆละออกมาเองทีละน้อย ทีละน้อย มันจะคลายความยึดมั่นออกมา คลายได้มากเท่าใด จิตก็จะสงบลง เย็นลง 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 อาการที่คลายออก มันจะมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน นั่นคือ จิตจะมีสติในวงเล็บความรู้สึกตัว เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเอง โดยอัตโนมัติ จนบางทีจิตก็จะคอยตั้งมั่น จะมีปิติเยือกเย็นสงบ โดยไม่ต้องไปคอยนั่งหลับตาภาวนาอะไรเลย ยิ่งรู้เท่าทันอารมณ์ในวงเล็บปัญญา ว่าไม่ว่าอารมณ์ใดๆผ่านเข้ามาก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าอารมณ์ยินดียินร้าย ก็จะยิ่งทำให้จิตคลายความยึดมั่นถือมั่นออกมาเร็วมากขึ้นเท่านั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า สุดท้ายแล้ว สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คำว่าสิ่งทั้งปวงไม่ได้หมายถึงรูปนี้กายนี้แต่อย่างเดียว แต่หมายถึงอารมณ์ทั้งปวงนั่นเอง อารมณ์ใดก็อย่าไปหมายมั่นให้มากเลย หมายมั่นมากก็ทุกข์มาก หมายมั่นน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่หมายมั่นเลย ไม่ทุกข์เลย หลวงปู่ชาจึงสอนว่า อะไรอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับคำว่า วาง มันหนักก็วางเสีย มันร้อนก็วางเสีย มันวุ่นก็วางเสีย พอวางได้ มันก็เย็นและสงบเท่านั้นแหละ ถ้าวางไม่ได้ มันก็หมายมั่น ยึดมั่น พอยึดมั่น มันก็ปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมาทำร้ายตนเองอยู่ตลอดเวลา ปรุงแต่งเรื่องดีก็ทำร้ายตนเอง ปรุงแต่งเรื่องร้ายก็ทำร้ายตนเอง ทำไมถึงกล่าวว่าปรุงแต่งเรื่องดีก็ทำร้ายตนเอง เพราะเมื่อใดที่ปรุงแต่งเท่ากับท่านกำลังผลักไสใจตนเองให้วิ่งวุ่นครุ่นคิดแล้ว คนที่วิ่งตลอดเวลาไม่เคยหยุดพักเลย ท่านว่าเขาจะเหน็ดเหนื่อยสาหัสแค่ไหน นักวิ่ง100 เมตรหรือมาราธอนยังต้องหยุดพัก แล้วใจท่านเคยหยุดพักหยุดวิ่งบ้างไหม พักใจกันบ้างเถิด ที่พักใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกก็คือสติ สติคือที่พักใจที่ยอดเยี่ยมที่สุด ไม่มีที่ใดเสมอเหมือน วลีนี้ผุดขึ้นมาขณะภาวนา ลองนึกดูคนที่มีสติอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะกิน พูด ดื่ม คิด ยืน เดิน นั่ง นอน ก็เท่ากับใจเขาได้หยุดพักอยู่ตลอดเวลา กายหรือขันธ์ของเขาเท่านั้นที่เหนื่อย ที่ต้องหลับต้องนอน แต่ใจเขาไม่เหนื่อยไปด้วยเลย เพราะเขาได้พบที่พักใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว นั่นคือสติ ผมจึงบอกพวกเราอยู่เสมอว่าการปฏิบัติธรรมไม่ต้องอะไรมากหรอก ไม่ต้องไปหาเหตุผลกลไกอะไรให้ปวดสมองเลย หาสติให้เจอ แล้วอยู่กับเขาให้มากแค่นี้เอง อยากหาสติเจอก็ใช้วิธีแบบพระพุทธเจ้าในคืนตรัสรู้ก็ได้ ลองหายใจลึกๆดูสิ ในวงเล็บผมบอกพวกเราให้ทำบ่อย ก็เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา พระพุทธเจ้าหายใจเข้าท่านก็รู้สึกตัว หายใจออกท่านก็รู้สึกตัว ในคืนวันตรัสรู้ ความรู้สึกตัวนี่แหละคือความรู้สึกกลางๆ ไม่ซ้ายไม่ขวา ไม่ขึ้นไม่ลง ท่านค้นพบทางสายกลาง คือความรู้สึกตัวหรือสตินั่นเอง เมื่อท่านพบสติ ท่านก็ใช้สตินี่แหละเป็นมรรค ดำเนินจิตจนเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ และเห็นถึงการดับทุกข์ในที่สุด การแสดงธรรมในคืนนี้ ก็มาจบลงที่อริยสัจโดยไม่ตั้งใจ ก็ขอให้พากันเจริญสติให้มาก อยู่กับสติให้มาก อยู่กับอารมณ์ให้น้อย แล้วท่านจะพบจิตพบใจตนเอง เห็นอริยสัจและนำไปสู่การพ้นทุกข์ในที่สุด